ทุกคนฉันได้แฟนไซน์กับพี่มาร์คที่มาเลเซีย แกตอนแรกฉันไม่รู้ตัวเลยกำลังนั่งพับผ้าอยู่แล้วพี่แอมกับพี่ดาวก็คือส่งมาบอกให้ไม่ได้ไม่ได้กูยังงงอยู่ ฉันได้จริงเหรอมันไม่ใช่มันแบท แบททูเหรอกูแบททูแบททูแกฉันได้สรุปแล้วคือพอไปดูนะคือฉันได้ฉันได้แฟนไซน์กับพี่มาร์คแล้วแล้วคือประเด็นสำคัญคือไอเราก็คิดว่าเราไม่ได้แล้วใช่ปะเราคิดว่าเออกูเป็นคนที่แบบไม่มีดวงมันไม่ได้กับเมนแน่ๆแล้วสรุปว่าคือแบบแกในที่สุด คือแกเข้าใจไหมแล้วคือตอนแรกฉันคิดไว้ว่าเออฉันอาจจะไม่ได้กับเมนแน่ๆแล้วในที่สุดก็คือแบบพอพี่ดาวเขาส่งมาฉันก็ยังแบบอึ้งตกใจอยู่ใช่ปะ พี่พี่เอ็มเขาก็ส่งมาฉันก็ยังอึ้งตกใจอยู่แล้วแล้วพอพอไปเช็คดูว่ามันได้จริงๆกู ฉันดีใจอ่ะ โอ้ ฉันดีใจมากแกฉันดีใจมาก ที่ฉันได้ คือแบบ แล้วคือประเด็นคือในความที่เราคิดว่าเราจะไม่ได้ เราก็เตรียมชุดแค่ไปวันไปถ่ายรูปกับพี่มาชุดงานแฟนไซน์คือฉันยังไม่ได้เตรียมเลยแล้วคราวนี้มันจะหาชุดทันไหมอ่ะ ไม่เป็นไรชุดไม่สวยก็ไม่เป็นไรเนาะพวกแกแต่ได้แฟนไซน์กับพี่มาร์คแล้ว ดีใจอ่ะ ฉันดีใจ ได้แฟนไซน์กับมาร์คต้วนแล้วว่ะ